ສະບາຍດີ ແລະ สวัสดีทางพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับช่องพื้นบ้านชาแนล มื้อนี้บ่าวยอดจะออกมาอยากถามเนาะพ่อแม่พี่น้อง เรื่องการแต่งงานเนาะ การแต่งงาน การกินดองเนาะ ถ้าหากบ้านบ่าวยอดนะ การแต่งงานในประเทศไทยนี่คือกับฝั่งลาวบ่เนาะ ถ้าหากว่าฝั่งลาวนี่การแต่งงานเนาะ ค่าสินสอดแบบซี้นะพี่น้อง ก็จะมีผ่อนจ่ายเนาะ แล้วก็จะมีค้างไว้เนาะ อย่างเช่นพี่น้อง ทางฝั่งลาวเนาะ ค่าดองทางฝั่งลาว เขาจะฮ้อง 30 ล้านเนาะ เข้าพร้อม 15 ล้านเนาะ เข้าพร้อม 15 ล้าน แสดงว่าเฮาก็ต้องจ่าย 15 ล้านเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ค้างไว้ 15 ล้าน แล้วหลายคนก็อยากสงสัยเนาะว่า 15 ล้านนั้นไปไสเนาะ 15 ล้านนั้นก็คือ ถ้าหากว่าอยู่กันเนาะ หรือว่าอยู่ร่วมกัน บ่ได้ปะ บ่ได้หย่าฮ้าง บ่ได้เลิกลาเนาะ ก็จะบ่ได้เสียโต 15 ล้านนั้นเนาะ ก็จะค้างไว้ซื่อๆ และส่วนโต 15 ล้านที่จ่ายเนาะ ก็บางคนเนาะ หรือว่าบางครอบครัวที่แบบว่าบ่มีเงินมีคำ ก็อาจจะบ่ได้จ่ายเทื่อเดียวซ้ำเด้พี่น้องเด้ 15 ล้านน่ะเนาะ ก็อาจจะมีผ่อนจ่ายอีก บางเทื่อก็จ่ายสองครั้ง เทื่อละ 7 ล้านแบบซี้เนาะ ถามว่า 30 ล้านนี่ค่าดองนี่หลายบ่ แพงบ่เนาะ ก็บ่ถึงขั้นกับแพงพี่น้อง 15 ล้าน 30 ล้านเนาะ รวมทั้งหมด 30 ล้าน แพงบ่ค่าดองเนาะ 30 ล้านก็อยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าบาทเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณ 40,000 กว่าบาทนี่แหละเนาะ บ่าวยอดก็บ่ฮู้แล้วว่า 40,000 เท่าใดเนาะ ก็มาประมาณ 40,000 กว่าบาทนี่แหละเนาะ แต่ก็บ่ฮู้ว่าเท่าใด เพราะว่าเงินบ่าวยอดก็บ่ได้เข้าไปเช็คเบิ่งเนาะ ถือว่าลาวเนาะ กับลาวเลยสิประมาณนี้ และบ่าวยอดก็อยากถามคืนว่าอยู่ทางฝั่งไทยเนาะ แบบว่าแบบใดเนาะ มีผ่อนจ่ายแบบนี้บ่ หรือว่าบ่ได้มีแบบนี้หั้นนะ หรือว่าถ้าสมมุติว่า 50,000 กะจ่าย 50,000 เลยบ่ สมมุติว่า 100,000 บาท กะจ่ายตัว 100,000 บาทเลยบ่เนาะ อยู่ทางฝั่งลาวนี่ มันจะค่อนข้างที่จะหลายอย่างพี่น้อง ถ้าหากว่ามีเงินแน่เนาะ แล้วก็จะมีทองคำอีกเนาะ แล้วก็จะมีวัวเนาะ มีเหล้า มีเบียร์ ในการแต่งงานก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนเนาะ ถ้าหากว่าเขยไทยไปนี่ก็แม่นค่อนข้างที่จะยิ้มเนาะพ่อเฒ่า เพราะว่าจะได้เงินเนาะ จะได้เงินบาท เพราะว่าเงินบาทสูงเนาะ และบ่าวยอดก็อยากถามคืนเนาะว่า ทางฝั่งไทยเพิ่นแต่งงานนี่ เพิ่นมีลักษณะแบบใดเนาะ แต่งงานใน ແບບໃດ ຫຼືວ່າຈົດທະບຽນສົມລົດແລ້ວແບບວ່າແລ້ວເລີຍບໍ່ເນາະ ຫຼືວ່າແບບວ່າມີຜ່ອນຈ່າຍຄືທາງປະເທດລາວບໍ່ ຫຼືວ່າມີຄ້າງໄວ້ບໍ່ເນາະ. ອັນນີ້ກໍຢາກຖາມ FC ທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າບ່າວຍອດກະຈະພະຍາຍາມອັບຄລິບລົງຕະຫຼອດເນາະ ໃນຊ່ອງພື້ນບ້ານ ຊາແນວ ນີ້ເນາະ. ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ເຂົ້າເບິ່ງແລ້ວກໍຢ່າລືມຝາກກົດແຊ ກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ. ສຳລັບມື້ນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສຳບາຍດີ.